หลายๆ วงการตอนนี้ก็เรียกได้ว่าซบเซาลงจริงๆครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งวงการตลกนะครับ บางท่านก็หายหน้าหายตาไปนาน จนทำให้แฟนๆหลายคนนั้นคิดถึงวงการตลกจริงๆครับ บางคนยังบอกเลยว่าซิทคอมดีๆ ซิทคอมที่เคยดังมาก่อนนั้น ก็คิดถึงจริงๆ อยากให้เอากลับมารีเมคใหม่ และนักแสดงเก่าๆ หลายๆคนก็อยากให้มีงาน หลายคนนั้นก็แสดงตลกได้เก่งจริงๆ ถึงแม้จะเป็นแค่ตัวประกอบ แต่ก็มีบทบาทที่เด่นทำให้แฟนๆ นั้นลืมไม่ลงเกี่ยวกับละครตัวนั้นๆ แต่ทุกวันนี้ละครเปลี่ยนไปมากจริงๆ หลายคนก็หันไปทำธุรกิจอย่างอื่น หรือหันไปทำค้าขายต่างๆ หรือบางคนก็อาจจะเปลี่ยนไปทำการอยู่เบื้องหลังแทน แต่ทุกคนก็ยังคิดถึงซิทคอมของน้านะครับ อยากให้กลับมาเล่นละครอีกครั้ง และเล่นซิทคอมอีกครั้ง เพื่อให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงกับบรรยากาศเก่าๆครับ